กราบสวัสดีครับแฟนช่องของ Eddysmartcar ทุกคนนะครับก็ทั้งแฟนเพจแล้วก็ YouTube เลยแล้วกันนะครับวันนี้ผมมารีวิวรถใหม่อีกเช่นเคยนะครับเป็น Yaris Ativ ครับคันนี้ ชุดแต่งรอบคันนะพร้อมกับล้อแม็ก เอ๊ะแต่เราทำไมไม่ไปรีวิวข้างนอกมันจะได้สว่างสว่างนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปรีวิวข้างนอกก่อนแล้วกันนะครับถ้าอย่างนั้นป่ะเดี๋ยวขยับไปดีกว่าจะได้สว่างสว่างเนาะ ตอนนี้ครับเราก็มากับ Yaris Ativ ครับคันนี้มารีวิวกันต่อนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับสวยงามเลยในทีเดียวทั้งภายนอกและภายในนะครับรถใหม่จริงรถใหม่แท้มาพร้อมกับชุดแต่งแล้วให้รอบคันนะครับคันนี้สวยงามจับใจแล้วก็แม็กใหม่ยางใหม่สี่เส้นนะเพิ่งลงให้นะครับเรียบร้อยคันนี้เดี๋ยวแอดมินพาไปดูรอบๆคันก่อนดีกว่านะครับว่ามันสวยงามแบบไหนนะครับ กลับมารีวิวกันต่อนะครับคันนี้เป็น Yaris Ativ ตัว E หนึ่งพันสองร้อย ซี ซี แปดสิบหก แรงม้านะครับเป็นรถเก๋ง อีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันนะครับขนาดที่กำลังดีนะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับส่วนคันนี้มีชุดแต่งแล้วให้รอบคันนะครับมาดูทั้งส่วนของด้านหน้าก่อนนะโคมไฟก็เป็นโคมไฟหลอดฮาโลเจนธรรมดานะครับแต่ว่าโคมไฟของเขาจะเป็นตัวแบบ multi-reflector นะ multi-reflector คือแผ่นสะท้อนของแสงมันจะเยอะหน่อยนะก็ทำให้ไฟที่มันจะส่องสว่างสว่างมากขึ้นอ่าประมาณนี้นะครับสว่างมากขึ้นกระจังหน้าก็เป็นแบบไฟเบอร์สีดำกลิ่นอายสปอร์ตนิดๆนะครับยิ่งได้สเกิร์ตแต่งเข้าไปแล้วด้วยเนี่ยก็ทำให้อารมณ์ของ รถนะครับได้อารมณ์สปอร์ตมากขึ้นเพิ่มเติมนะครับ อ่านี่คือในส่วนของทางด้านหน้าครับล้อแม็กใหม่ยางใหม่สี่เส้นเมื่อกี้ผมให้ดูแล้วเรียบร้อยนะครับก็เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่นะปกติเป็นล้อไอขอบสิบห้านะครับล้อเดิมของเขาสีเงินแต่ว่าพอเปลี่ยนล้อสีดำเข้าไปให้เนี่ยผมบอกเลยว่าดุเพิ่มขึ้นไปอีกต่อไปครับในส่วนของด้านข้างกระจกมองข้างครับมีไฟเลี้ยวในตัวแล้วเรียบร้อยนะครับสเกิร์ตทางด้านหน้าสเกิร์ตทางด้านข้างก็มีนะครับคันนี้ในส่วนของด้านท้ายกันบ้างอ่า มาในส่วนของด้านท้ายนะครับด้านท้ายมีเซ็นเซอร์หลังช่วยจอดนะเซ็นเซอร์ก็เป็นเซ็นเซอร์แบบดีไซน์ใหม่แล้วทางด้านของสเกิร์ตทางด้านท้ายก็จะมีแถบสีดำเพิ่มเข้ามานะเพิ่มความสวยเข้าไปอีกนะพร้อมกับไฟเขาเรียกอะไรเนี่ย นะไฟทับทิมใช่ไหมสะท้อนแสงหรือเปล่า เนี่ยบางคนเรียกตัวสะท้อนแสงก็ ทำให้ รถนะครับที่ขับตามหลังมาเนี่ยสาดไฟเข้ามาเนี่ยก็จะได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะครับในส่วนของทางด้านท้ายบ่งบอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวตัว E นี่คือในส่วนของรอบๆด้านนอกก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างว่ามีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมนะครับสำหรับเจ้ารถ Eco Car สวยๆคันนี้ครับ อ่ารอบนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวทางด้านออปชันกันเพิ่มเติมสักหน่อยนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปรีวิวภายในนะครับกุญแจอันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับแต่ว่ามันจะมีตุ่มปุ่มแหมตุ่มเพิ่มเติมเข้ามาเห็นกันไหมตรงนี้ครับ เป็นตัวเปิดท้ายนะสมมติว่าเราถือของอยู่เราของใส่ท้ายรถนะสมมติว่ารถรถล็อกอยู่นะผมกดล็อกอยู่ก็สามารถเปิดท้ายได้เลยนะครับกดที่รีโมทค้างไว้ มันก็จะนี่จะเปิดท้ายเด้งขึ้นมาทันที นะครับอ่านี่คือในส่วนของออปชันเพิ่มเติมนิดนึง นะครับ เปิดมาอ่าไหนๆเปิดแล้วเราก็รีวิวต่อเลยนะครับทางด้านท้ายก็กว้างครับใส่ของได้เยอะนะดูแบบลึกแล้วก็ กว้างมากครับสำหรับส่วนของทางด้านฝากระโปรงท้ายนะครับเปิดประตูเข้ามาครับแน่นอนนะแน่นอนอยู่แล้วครับกระจกไฟฟ้าปรับข้างนะครับแล้วก็มีพับข้างไฟฟ้านะมีสวิตช์พับข้างไฟฟ้าครับเป็นออปชั่นพื้นฐานแล้วสำหรับรถ ปีใหม่ๆนะครับก็ ไล่มาทีละอย่างเลยแล้วกันอ่ะมาที่ส่วนข้างประตูก่อนนะก็จะมีแผงตรงนี้ครับ อ่าตัวนี้ก็จะมี ออปชันขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับในส่วนของการช่วยเหลือในการทรงตัวป้องกันการล้อฟรีนะครับของถนนลื่นเออนะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้บลูทูธนั่นเองนะสามารถเปิดบลูทูธควบคุมเสียงจากพวงมาลัยได้เลยขออนุญาตเสียบกุญแจก่อนแล้วกันนะครับนะดูเลขไมล์ก่อนเลยแล้วกันนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะถือว่าเป็นรถใหม่คันนี้ปีสิบแปดนะครับคันนี้ปีสิบแปดเลยเดี๋ยวให้ดูออปชันก่อนเดี๋ยวไปสรุปราคาตอนหลังนะอ่ะพอเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยจริงๆถ้าเราปิดหน้าปัดไว้อะนะครับไฟไม่ติดอ่าพวกนี้มันจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วรวมถึงเจ้าตัว Air Digital ที่มีอยู่ตรงนี้ด้วยแต่พอเราเปิดนะครับสวิตช์กุญแจขึ้นมาเนี่ยเป็นไงไฟจะติดขึ้นมาหมดนะครับจอแสดงผลเป็นระบบ แอล อี ดี สว่างนะครับในส่วนของเครื่องเล่นนะเครื่องเล่นก็จะเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มาพร้อมกับช่องเสียบนี่ ยู เอส บี กับหูฟังนะ ยู เอส บี กับหูฟังพร้อมเลยนะครับก็สะดวกแถมมีช่องให้ใส่แผ่น ซี ดี ด้วยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะเออเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับช่องเสียบ ยู เอส บี มีแต่ว่าช่องใส่แผ่น ซี ดี เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยเจอแล้วเพราะว่า เราไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะอ่ะมาในส่วนของคันเกียร์คันเกียร์ก็จะเป็นไฟเบอร์นะหัวเป็นแบบหุ้มหนังนะตรงนี้เป็นหนังเออสัมผัสได้ว่าเป็นหนังแบบนิ่มๆหน่อยนะป้องกันการลื่นนะถ้ามันเป็นไฟเบอร์เหมือนแบบอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่หนังนะครับทุกคนอันนี้ไม่ใช่หนังนะจะเป็นแบบเหมือนพลาสติก ไฟเบอร์แต่ออกแบบให้มันคล้ายๆหนัง นะมันก็จะแข็งๆมันก็จะลื่นๆหน่อยนะมันจะแข็งๆเหมือนกับตัวคอนโซลเหมือนกันนะคอนโซลก็จะเป็นคอนโซลไฟเบอร์หมดนะครับแต่ว่าเขาดีไซน์มาให้มันเหมือนคล้ายๆหนังนะครับทุกคนนะเหมือนจะเย็บแต่ไม่เย็บนะมันเป็นลายของมัน เฉยๆนะครับก็ตัดกับตัวไฟเบอร์ตรงนี้นะก็จะดูหรูหรามีสไตล์สักหน่อยหนึ่ง นะครับอ่านี่คือในส่วนของเครื่องเล่นแล้วก็คอนโซลโดยรวมของเจ้า Toyota Yaris Ativ นะครับเบาะอ่ามาในส่วนของเบาะบ้างเบาะก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำบางคนชอบนะบางคนไม่ชอบก็แล้วแต่เวลาใคร ทานอาหารในรถหรือว่าแบบ สูบบุหรี่เงี้ยมันก็จะมีกลิ่นติดเบาะบ้างนะครับแต่ก็ มันก็ยังพอทำความสะอาดได้นะครับสำหรับคนที่ชอบเบาะนิ่มๆแต่ถ้าใครชอบเป็นเบาะที่ดูแลรักษาง่ายก็อาจจะชอบเป็นเบาะหนังมากกว่าโดยสารของ Yaris Ativ เนี่ยเขา เขาบอกว่าเพิ่มขนาดให้กว้างมากขึ้นนะครับเพิ่มขนาดให้กว้างมากขึ้นนะครับห้องโดยสารก็จะดูกว้างขวางมากขึ้นหน่อยนะมากกว่าตัวเก่าสักหน่อยหนึ่งนะครับที่เป็นอีโก้คาร์ปกติอีโก้คาร์จะเป็นรถที่แบบขนาดไม่ใหญ่มากนะนั่งก็อาจจะแคบๆหน่อยแต่ว่า Yaris Ativ ห้องโดยสารกว้างนะครับ กว้างนั้นนะผมคิดว่าน่าจะพอๆกับ Vios ซะด้วยซ้ำนะน่าจะพอๆกับ Vios ซะด้วยซ้ำนะครับโอเค อ่ามาในส่วนต่อไปแล้วกันนะครับคือในส่วนของ Yaris Ativ เนี่ยตัวใหม่นะครับตัวโมเดลปี สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยเขา เคลมนะครับเขาเคลมมาว่ามันลดต้องบอกว่ามันลดเสียงจากภายนอกได้ดีเสียงเงียบขึ้นนั่นเองนะเวลาเราขับเนี่ยเวลาไปไกลๆนะครับมันก็จะเหมือนแบบเขาลดเสียงรบกวนจากลมเพิ่มขึ้นกว่ารุ่นเก่านะครับหมายความว่าเวลาที่เราขับเร็วๆเอาไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยใครเคยขับรุ่นอื่นๆแล้วมีเสียงลมเข้าคือหูอื้อนกหูมากนะครับ Yaris ตัวนี้นะครับเขาบอกมาว่าลดเสียงรบกวนเพิ่มขึ้นก็จะทำให้การขับขี่มันมันเงียบนะเวลาเราขับด้วยความเร็วเร็วๆหน่อย นะครับอ่านี่คือในส่วนของห้องโดยสารอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะครับไป มาต่อครับในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะเปิดฝากระโปรงขึ้นมาแล้วเนี่ยแหม่ห้องเครื่องใหม่มากครับทุกคนห้องเครื่องใหม่มากจริงๆเลยนะครับอยากจะให้มาเห็นด้วยตาตัวเองเหลือเกินนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ครับเป็น Eco Car นะครับประหยัดน้ำมันนะแปดสิบหกแรงม้าครับดูสังเกตดูที่แท่นเครื่องนะดูเหล็กดูอะไรครับ นี่ผมซูมเข้ามาให้ดูเลย ค่อนข้างต้องบอกว่าค่อนข้างใหม่แล้วก็สมบูรณ์เลยนะไม่ว่าจะแก้มซ้ายแก้มขวาก็ดีนะจุดสปอตรอยอาร์คอยู่ครบนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมานะครับคันนี้แท่นเครื่องใหม่ๆเลยนะครับแบตเตอรี่ตัวใหม่นะครับ เครื่องยนต์ใหม่มากนะสมบูรณ์มากนะครับนะสมบูรณ์มากนะครับ นี่ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันแต่ว่าผมบอกเลยอัตราเร่งไม่ไม่ขี้เหร่เลยนะครับไม่ขี้เหร่เลยคันนี้ค่อนข้างพุ่งเลยในทีเดียวนะเหยียบเป็นมาเหยียบเป็นมาเหมือนกันนะครับนี่คือในส่วนของห้องเครื่องของเจ้า Yaris Ativ นะครับอ่ะเดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่าว่าคันนี้ขายเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะครับปะ
Okay.
Yaris Ativ คันนี้ครับปี สองพันสิบแปด ครับเป็นตัว หนึ่งจุดสอง ตัว E นะครับเป็นตัว Duo วี วี ที ไอ แล้วด้วยนะครับเครื่องยนต์เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ซีซี มากับเกียร์ Super ซี วี ที คันนี้นะมีแม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยนะครับครบเลยสเกิร์ตใส่ให้ด้วยนะครับรอบคันราคาพิเศษครับเลขไมล์ก็น้อย สี่หมื่น กว่าโลราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ถูกมากๆเลยนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทคงที่ตลอดอายุสัญญานะครับไม่มีเพิ่มนะไม่มีบอลลูนนะครับเออเพราะฉะนั้นคันนี้ฟรีดาวน์แล้วดูออปชันที่ผมอธิบายไปให้เนี่ย คุ้มมากๆเลยนะครับได้รถใหม่ไมล์น้อยแม็กใหม่ยางใหม่ด้วยนะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มก็หล่อแล้วนะครับคันนี้นะถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยในทีเดียวนะถ้าใครสนใจนะสามารถที่จะฝากเบอร์มาใต้โพสต์ วิดีโอนี้ได้นะครับหรือจะแอดไลน์เออหรือจะส่งข้อความมาหรือจะเข้าไปส่องใน Facebook ก็ได้ครับได้ทุกๆช่องทางเลยนะครับได้ทุกๆช่องทางเลยนะถ้าสนใจนะครับคันนี้อ่ะสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วย นะครับเดี๋ยวจะมีวิดีโอมาให้ดูเรื่อยๆแหละนะอาจจะไม่ถี่หน่อยนะแต่ว่าแอดมินจะพยายามทำให้ดูบ่อยๆนะครับสนใจคันไหนอยากดูคันไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้โพสต์นี้ได้นะครับโอเคสวัสดีครับผม